โอเคครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็เป็นคลิปแรกที่เปิดตัวแบบเป็นทางการนะครับผมก็ กิจกรรมใหม่ได้เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็นกิจกรรมครบบ้านะครับชุดครบบ้าถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับผมก็ ไม่ค่อยเปิดคลิปแบบนี้นะครับก็กิจกรรมนี้ถ้าถามว่าเล่นยังไงนะครับกิจกรรมนี้ก็จะเป็นถ้าใครดราม่าหาทุยถ้าใครได้ทำการดู วิธี ว่าชุดนี้มีความสามารถอะไรมั่งใน วิดีโอของ GM นะครับก็ ใครที่ไม่ได้ไปดูนะครับสามารถมาดูได้คลิปของพี่นะครับผมซึ่ง พี่ถ้าใครถามว่าพี่หมดไปเท่าไหร่พี่หมดไป800กว่าเพชรนะครับผมแล้วทุกคนหมดไปเท่าไหร่ครับผมก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างบอกกันหน่อยนะโอเคครับก็วิธีการสุ่มก็ง่ายๆเลยนะครับก็จะมีทั้งหมด5 ครั้ง100เพชรกับ1ครั้ง25เพชรนะครับผมก็ใช้ทั้งหมด5โทเค็นนะครับผมก็จะมีทางด้านของตั๋ว สีม่วงสเก็ตบอร์ดแล้วก็ หินแปลงร่างนะครับผมแล้วก็ skin ปืน AK นะครับบวก damage 1ระยะ1นะครับความเร็ว reload ติดลบนะครับแล้วก็จะได้ทำการชุดครบล่าทันทีนะครับผมซึ่งมีทั้งหมด4สี4 4สี4เซตหรือ4 rank นะฮะซึ่งจะปลดล็อกก็ต้องขึ้นไปถึง rank heroic นะครับถึงจะสามารถถึงสีแดงได้ใครอยู่ rank gold ก็ได้สีเหลืองอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งเมื่อเรากดสุ่ม5ครั้งไปนะครับก็จะได้ของนะครับของจะมีโทเค็นนะครับโทเค็นแล้วก็กระทะ แล้วก็ท่าเต้น Booyah นะครับผมซึ่งผมไม่ได้จัดนะครับผมจะเก็บเพชรไว้นะครับผมแล้วก็ทางด้านของ skin ปืน skin สัตว์เลี้ยงนะครับผมก็เท่พอสมควรนะครับผมก็จะมีตัว เฮ้ย มา นี่นะครับเป็นแบบเล่สีสี่ระดับเลย อันนี้เอาเป็นสี ชุดระดับตำนาน แอนิเมชันในการปรากฏตัวเมื่อเข้ากลุ่มนะครับจะเป็นแบบนี้ เราจะได้มา2ท่าเต้นนะครับถือว่า rare อยู่นะเอาเรื่องเลยถือว่าคุ้มอ่ะคุ้มนะตอนโดดก็จะมีแบบนี้ด้วย สุดยอดจริงๆ โอเควันนี้ว่าเราจะลองสุ่มห้องไปป่วนคนกันดูนะครับจะเป็นคลิปแรกนะครับถ้าไปก๊อปปี้หรือก๊อปคอนเทนต์ใครพี่ขอโทษด้วยนะครับก็ไม่รู้จะทำยังไงเลย5208ไม่เจอเจอแล้ว
ความน่าจะเป็นรูปเป็นสีหินมันมอส เป็นตะคอเป็นดินกุ้มเต้นเริงระบำหีดังกว่าคอยกระดอวัตตันปลาคางปีกีแท็กซี่ไม่รับแดกตับไม่สุกสนุกเวลานอนหน่อยขี้ควายมาลาย แขน
สวัสดีครับ
อีจังไรไม่รักดี สวัสดีครับ
<laughs> อันนี้จะไปเล่นอะไรกันเหรอครับอ๋อจัดอันดับ44เหรอครับ
เปล่าครับยืนเฉยๆครับ
อ๋อยืนเฉยๆ อ๋อ
หน้างิ้วเมายาดอง
พอดีพี่จะมาทดสอบเสียงนะครับ ช่วยเช็คเสียงให้พี่ได้ไหมครับ
ได้ครับ
พี่จะร้องเพลงพี่ชอบ
ได้
พี่จะลองร้องเพลงดูอะแล้วเช็คให้หน่อยว่ามันได้หรือเปล่า
ครับ
ครับผม
อุ้ยคอมากคอมากผักบุ้งคอมาก
พี่แจก พี่
มึงแล้วน้องกูบอกว่าเนม JTV ที่อะไรก็รู้
เอ็มเป็น JTV เสียงมันเหมือนนะเว้ยกูจำพี่เนมได้ เรื่องลองฟังเถอะ
โอเคโอเค มันเจ็บตรงที่เธอเอาหัวใจฉันไป ย่ำยี นี่หรือคือคนที่เรียกว่าที่รัก ฉันคือรักแท้ที่แพ้ คนใจร้ายที่โดนเธอหลอกจนแทบเจียนตายสุดท้ายรักแท้ก็แพ้คนหลายใจ
ขอแนะนำตัวก่อนนะคะ
โอเคครับ
สวัสดีค่ะหนูชื่อนางสาวธิดาพรชาวคูเวียงชื่อเล่นชื่อหนูรัตอายุ27 ปี ขับรถเป็นแล้วแล้วก็ชอบกินขนมป๊อกโกแลต หลังกินเสร็จก็ใช้น้ำยาบ้วนปาก
สวัสดีครับ
โอ้ย สวัสดีพี่ชาย
สวัสดีครับ ผมจะมาทดสอบเสียงเนี่ย <coughs> เช็คให้หน่อยได้ไหมครับ
เสียงหมายถึงว่าเสียงไม่อะเหรอ
ไม่แบบจะแบบจะลองร้องเพลงอะไรเงี้ยแบบ ว่าแบบมันได้หรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย
โอ้ มาเล่นในคอมหรืออะไรปะทำไมไม่แปลกๆวะ อ่าลองมาลองมาเดี๋ยว
โอเคครับอ่ะเช็คให้หน่อยนะ <coughs> มันเจ็บตรงที่เธอเอาหัวใจฉันไป ย่ำยี นี่หรือคือคนที่เรียกว่าที่รัก ฉันคือรักแท้ที่แพ้ คนใจร้ายที่โดนเธอหลอกจนแทบเจียนตายสุดท้ายรักแท้ก็แพ้คนหลายใจ
Okay.
พี่ต้องไป พี่ต้องไปร้องให้สาวฟังแล้วแหละต้องให้สาวช่วยแล้วแหละ
เอาเหรอแล้ว
เออทำไม พี่ชัดชัดมากพออยู่พี่
ใช่ไหมเหรอ พออยู่เหรอ
ใช่ไม่ชัดมากไม่มีดังนะ ต้องไปร้องให้สาวฟังแล้วให้สาวฟัง
มาก่อนเดี๋ยวก่อนไปขอแอคก่อนแอคพร้อมกัน
อ่า
<laughs> มา เอาเลยเอาพี่จะนับหนึ่งสองสามนะเอาท่าที่คิดว่าดีที่สุดของทุกคนอ่ะ
อ่าพี่ ได้ ได้ได้พี่นับเลย
เอา หนึ่งสอง 8268308 82688308
ปลาปลาปองโลซาปลาปอง โลซา
สวัสดีครับ
โอเค พี่ไม่กิน เฮ้ยพี่มีช่องยูทูบเหรอ
<laughs> ครับผม <laughs> มีครับ
เฮ้ยพี่ไลฟ์สดอยู่บ้านหรือว่าพี่ถ่ายคลิปอยู่
อืม ไม่ได้ถ่ายคลิปอยู่แต่ไม่ได้พอดีจะมาเช็คเสียงอะร้องเพลงอะเช็คข้างไหนได้ไหม
ได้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 
โอเคโอเคโอเคอย่าไปตื่นเต้นแบบ
แล้วพี่เขาจะร้องเพลงให้ฟังเบา
<coughs> มา จะร้องแล้วนะ
ๆโอ
โอเคมา <coughs> มันเจ็บตรงที่เธอเอาหัวใจฉันไป ย่ำยี นี่หรือคือคนที่เรียกว่าที่รัก ฉันคือรักแท้ที่แพ้ คนใจร้ายที่โดนเธอหลอกจนแทบเจียนตายสุดท้ายรักแท้ก็แพ้คนหลายใจ
พี่พร้อมพร้อมพี่พร้อม
ได้เหรอ ได้เหรอครับ
เอาแล้วเป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าผมทำผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยในณที่นี้ด้วยนะครับผมก็ อยากให้ผมทำคลิปแบบนี้อีก หรืออยากให้ผมทำอะไรแบบปรุงแก้ไขตรงไหนก็อย่าลืมนะครับผมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับผม ใช่ก่อนไปก็ขอแอคหน่อยแน่ขับรถขับรถบึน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 ให้คลิปนี้สนุกอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ด้วยนะบ๊ายบายเจอกัน see you ครับผม